เปนไปยางี้น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปใส้ไครโซเรนเมอรเดอรนักมะไ่อฮ้าฮ่าตัเมือมงผเขาถอดไข่ <c oughs> <c oughs> ตอนเสารนอนทุกคนยามเสารไดถอดไข่นอนยามเสาวตอน,นแรงกินเหล้ากินเบีย <c oughs> อ๋อเป็นมั้งอ๋อออนักเตนียนี่นักเตถอดไข่ยูิกินกับเป็นเพ็ดเพือนกับเป็นเห็ดยังแนปเป็นเหมถอดไข่ตาสมเสือเห็ดยังกับเป็นเห็ดกับเป็นเห็ดอะไรเป็นอยู่ออเป็น้งนะอ้ยหได้ mày đâu ham, cái giờ cái giờ có sao? hai mươi hai? tui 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 cái ส่งมึงนาเมึงนานะดักกระดังดุงดุงตีตีเลยเว้ย้าเลยจดีใช้มันได้้ายกว่าดีใจแล้วเสียแต่ก็จะว่าขัวใครว่าขัวมันตีขวมันบอเป็นมันบอกเป็นลุ่มนตีแบบนี้ <c oughs> ไหนหหยังมาสีทาเบิ่งคร่มันใหม่ไม่เสียงใหม่บ้า่าเปิดเที่งจุดสิบกิตติกาสีทบ้านี่ <c oughs> ยียกไปหมดหมอกันไว้ <c oughs> <laughs> ตอนนี้กะระแดกน้อยทุกคนตอนนี้อุ้อยแตแซบแต่แซบมาสั่นจะมาเสียยังไงหยาดูเบียงดีทุกคนมาเดินมาเสียยังไงมันมาแกงใครเหรอเคยื่อนไปยังนีงน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปใส่ไข่จซได้เมอร์เดอรหนักข่ได้ วันนี้ฮะก็ได้สกินขาวแล้วทุกคนสส่ซิวิตอยู่อยู่กรุงเทพเนียโอ้เฮ้ยโมเวนใส่ซิวิตอยู่ต่างประเทศโมเวนใส่ชีวิตอยู่ละครดวงเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยทุกคนไม่ได้ต่างแบบคืออยู่ปากเซ้เลยกขาวนะกินขาวได้ทุกคนว้าสเฮพีดีก็ใช่ใช่ Alo. Cảm ơn. Đây thì tí. Ừ. Khác một cục nào nữa thì thế đấy thôi. Khai, số nhai, กล่องกันแน่ไอ <c oughs> ้กล่อกินหวาใครบ่พอดีพอดียังมกีปนะได้เ <c oughs> วลาดีได้ได้อืมซ่บทุกคน